เอาที่เธอสบายใจ อยากกินอะไรก็กินอย่างนั้น มาตัดลูกเหี่ยวๆดูดิ เนื้อจะเป็นยังไง เน่าหรือเปล่า งามคือเก่าพี่น้อง ส้มโอเหี่ยวนี่คือสุดยอด อันนี้พันธุ์ทองดีนะคะ ส้มโอทองดี มา แกะให้ดูนิดหน่อย ตั้งแต่เรียกว่าเป็นปีๆแล้วมีดยังไม่เคยบาดมือนะ <laughs> จะรอดไหมวะ พูดแบบเนี้ยเป็นลางหรือเปล่า เออเนาะ เออเนาะ เอ้ย เป็นปีแล้วนะมีดยังไม่เคยบาดมือ และจะไม่บาดตลอดไป เขียวมันก็อยากแกะยากในจักน้อยพี่น้อง โอ้ ป๊าด เปลือกบางแท้ จิ้มเนื้อเลย ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ถ้ามันไม่เหี่ยวมันก็จะปอกฟึบฟึบง่ายกว่าฮะปาริดาน่ะอยากเป็นคนที่มีเส้นที่หลังมือ ตอนนี้เริ่มมีแล้ว <laughs> เชื่อไหมอยากเป็นคนอยากมีเส้นที่หลังมือ เพราะว่ามือไม่ยอมมีเส้น โอ้โห เนื้อเยอะมากเลย เนื้อเยอะมากเลย ว้า แกะแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ พันธุ์ทองดีนี่เขาจะอมเปรี้ยวนิดๆ ซึ่งปาริดาชอบมาก ชอบมาก ถูกใจนะ แต่ถ้ามีพวกอะไรอ่ะ ขาวน้ำผึ้ง ขาวแตงกวามาให้กินฟรี ก็กินนะคะ กินค่ะ <laughs> มา กินเลย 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 กินเป็นน้ำเลย อ่ะ ก็ดูกันพอสมควรเนาะ ให้ปาลิดาลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.